เอาละทุกคนคราวนี้มาชิมกันจ้ะ ใช่อ่ะคือใช่อืม
มันต้องสมเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็น
อ่ะถ่ายรูปให้ผัวเจ้ามึงนะ
ตอนอ่า เย็นนะคะ ในสตอกโฮล์มตอนนี้เราก็มานั่ง
แย้มหลังเป็นผัวมึง
ในร้านอาหารไทยอะตัวเองทุกคนแบบมีส้มตำปูปลาร้าเมื่อกี้เราสั่งส้มตำปูปลาร้าเราสั่ง
มานี่สิถ่ายให้เอามาถ่ายนี่
ยำ ยำรวมมิตร
หนึ่งสอง
โอ้ยน้ำลายแตกแล้วก็ต้มยำทะเล
จะงดแก้วนำ
แล้วก็ปีกไก่ทอดสมุนไพร
หนึ่ง
แล้วก็วันนี้เราจะมีดื่มกันนิดหน่อยนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ
สวยป่ะ
ตื่นเต้นมากเดี๋ยวคอยดูนะว่าอาหารจะ
สวยงามแจ้งดี
รสเด็ดเผ็ดมันแค่ไหน อืม ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านชบานะคะ เป็นร้านในสต็อกโฮล์ม เป็นร้านที่แบบว่ามีแต่คนไทยทั้งนั้นเลยนะคะพ่อครัวก็เป็นคนไทยคนละคนรับออเดอร์ก็เป็นคนไทยนะคะ
ส่ง
แล้วก็จะมีเพื่อนชาวต่างชาติด้วยนะคะ ก็ถือว่า ต้องลองชิมนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวจะมาตอกย้ำ ว่าแซบหรือว่าแซบนะ แต่เขาบอกว่าบรรยากาศร้านโคตรแบบมีสิทธิ์มากก็คือว่าอบอุ่นมากนะคะ เรานั่งด้านในนะคะทุกคน และนี่ก็จะเป็นบาร์นะคะ ร้านมีด้านนอกด้วยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นด้านในเพราะว่าเรา เอ่อ อยากนั่งแบบว่า private นิดนึง แล้วก็ไม่ค่อยอยากรบกวนแขกท่านอื่นนะคะ เราดูนะจ๊ะว่าเครื่องดื่มและอาหารของเราเป็นไงบ้าง
เปิดเลย พูดที่สาม โทษนะคะ
ห้ามพูดออกสื่อ
ค่ะ
อ๋อ ไม่ไม่ถึงเขา
อืมค่ะ
ค่ะ
นี่ถ้วยใส่ต้มยำนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เริ่มแจกอาวุธแล้ว
ส่งรูปให้
นะ
ส่งรูปให้
อีกแล้ว
อื
เอ้าถ่ายเลยก็ส่งเลยแม่
ม เดี๋ยวรอสักพักนะคะ เดี๋ยว เอ่อเครื่องดื่มกำลังจะเดินทางมา โอ้ยตื่นเต้นมาก
เดินทาง
เขาบอกว่าร้านสวยมากทุกคน ต้องมาชม นี่เป็นบาร์ บาร์แบบว่า
แต่งเอาเองเด้อ
หน้าร้านเขามีสิทธิ์เนาะ
เออ หรูมาก พูดเลย
ชิมก่อนค่ะ
เอาเลยค่ะ
เอา เอาไปเลย
เอาเลย
ไม่ติดค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้
วายและชื่อ
ค่ะ
ค่ะ
พอดีเลย
อ่านี่นะค
ขอบคุณค่ะ
วิบาซี
ะ ค่ะ นี่นะจ๊ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบอกพีน่าโคลาด้าทุกคน และคราวนี้ก็เราก็จะมา ชิมกัน อะไรคะ
จะขอถ่ายรูปค่ะ
เปล่าค่ะ
กรุณารอสักครู่
อ่ะพี่บัวถ่ายถ่ายพี่บัวคนเดียว
เขาบอกถ่ายพี่บัวคนเดียว เขาเป็นเจ้าของโทรศัพท์นะคะ เราต้องทำใจ จะไปแจมกับเขาทุกรูปมันก็ไม่ได้นะคะ เอาแล้วทุกคนคราวนี้มาชิมกันจ้ะ สวยมาก ดูรูปลักษณ์ก่อน
สวยเนาะ
อืม
อีนางนี่มันสวยกว่าหมู่อีหลี บ่น่าได้มาเลย
โหละมุนมาก โอ้ย นี่ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะ เดคอเรต อือหือ
โอ้มันกินเร็วจริงว่ะนะ
หนัก
Nana
เออ ส้มตำกะว่าเนี่ยนะ
โอ้แซ่บ
ลงโตมาก
ลงตัวด้วย
อืม
ส้มตำ ส้มตำ ต้มยำไก่แซ่บมากทุกคนตอนนี้
อืม
เสร็จแล้วก็ดื่มนม ดื่มนม เผ็ด
<laughs> เราเลือกเครื่องดื่มถูกกับเราอยู่พี่
นะ นั่นเนาะ
อืม อืม
อืม
มาแล้ว
ยำวุ้นเส้นทะเลขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ อืม มาแล้วยำวุ้นเส้นทะเลทุกคน
อืม
จัด
อาพี่บัวจัด
โอ้จริงเหรอสาว
จริง เราต้องเล่นดอกสอนกลาง
ไหน
เออ
ผัก
มีหอยด้วยนะคะ
มาแล้วยำ
เป็นยังไง
อันนี้ก็มีหอย
อ่ะหอยหอย
อือหือ
หอยเป็นหอย
โคตรอร่อย
แต่บะ
อืม
หอย
อืม เพื่อนแจกหอยนะคะ ผัก อร่อยมาก
ลุงคนนี้แกเป็นเจ้าของร้านเหรอ
อืม
แต่ประจำแล้วนางจนกว่าใช่ไหม
อืม
อืม
ภูมิฐานดีเด้อ อืมภูมิฐานดีนะ
อื้อหือ
อื้อหือลำใส่ฉันแบบว่า
หอนบูบาบเลยสิ
แย่เออ กูจะทำงานยังไงดีวะประมาณนั้นนะ
ขอไอ้นี่นะ
อ๋อ
เจ๊บัวสู้ดีว่ะ
เผ็ดไง
อืม
ดูดิ
ดูดูแลกันเด้อ
สู้มาก
ขอโทษกูกินไก่แล้วปัน
เอาล่ะ
อืม อืมแซ่บ ยำจนแห้ง
อืม
สม
ใช่อ่ะคือใช่อืม
มันต้องสมเนาะ
อือหือ อร่อยมาก
หอมมาก
เรียบร้อยค่ะ หมดแล้ว ส้มตำจานที่สอง
จานฉันก็
อิ่มมาก
ดีมาก
แล้วก็ขอบอกว่าอาหารนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยทุกคน ทาน อร่อยมาก ทั้งอาหารและเครื่องดื่มเลยนะคะ อร่อยมาก
ใจเย็นๆเช้าสิพาไปย่าง
ใจเย็น เออเนาะ
สีขาว
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับโรงแรมนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วเรียบร้อย เขาบอกว่าอาหารแซ่บมากนะคะ แล้วก็ที่นั่นเขาทำ
เอาทั้งทันแล้วอยู่
ทำอะไรนะ พี่บัวโดนขนมหม้อแกงตกมาสอง สองขนมหม้อแกงสองกล่อง